เดอ้อสมข,ขวัญเดอ้อรถติดหนดี่ยจูนาเตอเดอ้อติดเตโบเตนไกนาเตมากองพี่กำลังบ้างเดอ้อพี่นอ้องผู้ใดที่มาทางอุดมใจยหลอดน,น้ำทานี่ระวังเลยเดอ้อเก็บเขาเก็บน้ำเลยเดอ้อ รถติดเงาฮอตสามสิบไปกิโลมเมตรเนอร์ทำไมไม่นอ้องเอ้ยกูอดากจะดึงทางใส่นี่ต้องกินข้าวเค็มน้ำเดร์ nó cái tim không sao cái tim không không chịu sao đâu nên thì tôi cho cái đồng sài đoàn nam thà nó chỉ chẳng pha nó tôi là tao ra gì mà người tao thì cho thì món nó nữa, với mò nóng cái mà thì cho nó chết thì trong cái tiều thì người ta tỏ lò tỏ lòi nam thà nó nữa tỏ lòi đồng thà lo vừa là một đầu đồng sài đoàn bạc nữa ta chỉ mà là cho là tươi này chết thì trong trong xí nữa chết thì cho nên cậu chạy bếp cho tải km nữa ตัวลอนเตาเนอตาชิมาเองตีจ้องตีหมอบานี่หอิเนอเงยเตี่ยตีเตามอใช้ยาทิมหลอนอเนอใช้ตินนะนะปกาอยู่จาเลยิม้เดือดเจาเก๋จิม้อเดือดเจ้าเก๋เก๋ลังไอ้โมเก๋รัเตาเนอน้องกุตัวยตตปุยหอเตาเก๋เนอน้อนอน้อเสอเกตะขาลน้ำทารอเกชปเกชอ ຍໄປເຊມມອງທີ່ທົ່ນຕາອັນຕູ້ເກໄຊຕິດຫນ້າລະຫມໍໂຕນໍາຫມໍອຸ່ນສາຍໄດ້ແທ້ເນາະເດີ້ເດີ້ເຕີມຮລມມກຕຫມໍາກລຕມມມດມາປາມປນ